สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ โอ้วันนี้มาเจอละ เจอเยอะๆหญ้างวงช้าง เยอะมากนะทุกคน มาอัปเดตหญ้างวงช้างนะ เยอะมากเนาะต้นเล็กๆก็กำลังขึ้นนะ เดี๋ยวยายวันจะถอนไปหมดนี่แหละ ดูนี่นี่เห็นไหมเนี่ย เยอะมากเลยทุกคนดูสินะ เราถอนมานะ ถอนมานะนี่เห็นนะ ต้นมันเนาะ ถอนนะหญ้างวงช้าง ถอนนะคะ อันนี้คือรากนะ รากนี่เราจะมาตัดนะเดี๋ยวจะมาตัดรากออกก็จะได้ประมาณนี้ เอาแต่รากมันนะทุกคนเนาะ โอ้โหไม่ ตามหาเนาะ ผลสุดท้ายก็มาอย่างก็ จุดใต้ตำตอนะ จุดใต้ตำตอเนาะมาอยู่ใกล้ๆโอ้โหขาดไปแล้วครับทุกคน <laughs> ตอมันขาดไปแล้วครับ นี่ เห็นไหม มาถอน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 นะ เยอะแยะนะ โอ้ นี่แหละ ยาที่รักษาโรคได้นะว่ามีอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปของยายวันเด้อว่ามีอะไรเนาะ ก็มีต้นหญ้างวงช้างนะแล้วก็ต้นหญ้าสาบเสือเนาะ สาบเสือแล้วก็มีใบเตยนะ เนาะ เห็นเป็นยังไงคะเนาะ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ เยอะมากดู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  โอ้โหต้นนี้สมบูรณ์มาก เห็นไหมลำต้นเนาะ ลำต้นเขาเนาะ เขาบอกว่าเป็น หญ้าเสียงทายนะอันนี้คือมันชูสูงเนาะเพราะว่าปีนี้ฝนจะไม่เยอะนะ นี่ถ้าปีไหนฝนเยอะๆนะมันจะลง อย่างนี้เนาะอันนี้ฝนไม่เยอะมันชูสูงมากนี่ เห็นยัง โอ้ตากแดดด้วย ขานี่เป็นหญ้างวงช้างเนาะยายวันก็เก็บมาจากบ้านนะจากมาที่แพร่เนาะ ก็เอามาล้างนะล้างเรียบร้อยนะ ล้างเสร็จแล้วก็จะตากแห้งนะคะตากแห้งแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปหาหญ้าสาบเสือนะ หญ้าสาบเสือมาก็จะตากแห้งใครไม่มีก็ โทรหายายวันได้นะคะ063-350-4165นะคะ หญ้างวงช้างนะคะกิน ต้มนะคะต้ม เหมือนน้ำชานะเราดื่มเหมือนน้ำชาแก้โรคปัจจุบันทันด่วนเนาะ โรคที่กำลังฮิตมากนะ นี่คือไม่ใช่กันนะคะ คือเป็นแล้วกินนะคะ เป็นแล้วต้มกินนะ เป็นแล้วต้มกิน เพราะเยาวัน เป็นมาแล้วแล้วก็กินมาแล้วนะคะ ก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนนะคะที่เป็นนะคะ ก็แนะนำกันไปนะคะ ก็กินแล้วก็ มีอาการดีขึ้น ไม่เจ็บคอ ไม่คันคอ ไม่ไอนะคะ ยังไงก็ฝากดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ เบอร์โทรเยาวัน 063 นะคะ 350 4165 นะคะ โทรมาได้นะคะ โทรมาได้เยาวันส่งให้ เสียค่าส่งเองนะคะ แต่ให้ฟรี <laughs> เรามาฟังสรรพคุณของหญ้างวงช้างกันนะคะ หรือเรียกตามหลายๆพื้นที่ก็คือผักแผ้วขาวนะคะ หวายงวงช้างเนาะ ไตบวนอี้นะ ถ้าเป็นภาษาจีนเนาะ หญ้างวงช้างนี่ก็เป็นพืชล้มลุกนะคะทุกคนเนาะ มีอายุเพียงฤดูกาลเดียวคือฤดูฝนนะคะ ความสูงของเขาก็ประมาณ 150 ถึง 160 เซนติเมตร ลำต้นแตกกิ่งก้านนะคะ มีขนนะคะ มีขนนะ มีขนนะคะ ตามก้านจะมีขน แล้วขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ เป็นไม้กลางแจ้งนะคะ พบในพื้นที่ชื้นนะคะ หรือตามสถานที่รกร้าง เช่นวัดหรือสวนนะคะ การต้มนะคะ การต้มของเขาก็สรรพคุณนะคะ สรรพคุณมันมีต้นเนี่ย จะมีรสขมนะ รสขมสุขุม เป็นยาเย็นนะคะ แก้กระหายน้ำ ดับร้อนในนะคะ ขับปัสสาวะนะคะ แก้บวม แก้พิษปอดอักเสบ มีหนอง ในช่วงหุ้มปอดนะคะ เจ็บคอนะ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แก้ตาฟางนะคะ แล้วก็สามารถลดอาการอักเสบและเร่งการเจริญของเนื้อเยื่อที่แผลได้นะคะ นี่คือแห้งนะคะ แห้งที่ยายวันเอามานะ เอามาจากบ้านนะ แล้วก็เอามาแห้งนะคะ เนี่ยตากแห้ง เดี๋ยวเราก็ไปหาอีก2ตัวนะคะ ก็คือหญ้าสาบเสือแล้วก็ ไอ้ ใบเตยนะคะ แล้วเราเอามาต้มทานเหมือนน้ำชานะคะ กินแก้โรคปัจจุบันทันด่วนนะคะ เพราะยายวันก็เป็นมาแล้วนะ เขาก็กินมาแล้วนะ แล้วมีเพื่อน YouTube อีกหลายๆคนนะคะ ที่บอกกันต่อๆกันไปนะคะ ทดลองหายค่ะเนาะ เห็นเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ยายวันด้วยนะคะ